Smiling depression ที่บอกว่ามันไม่แสดงอาการแต่ข้างใน depress อ่ะมันคือยังไงคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะคุณอ้อม คือเป็น high functioning depression ข้างในเนี่ยรู้สึก depressed แต่ข้างนอกเนี่ยมี energy ในการใช้ชีวิตเป็นปกตินะคะ จนคนเนี่ยไม่สามารถรู้เลยว่าเขาอะรู้สึกอะไรข้างใน และที่มันน่ากลัวไปกว่านั้นก็คือว่าเขาเองก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาอะเป็น smiling depression คือมันจะเหมือนกับ major depression เลยนะคะคุณอ้อม คือไม่มีชีวิตชีวาในชีวิตนะคะ รู้สึกตัวเองไร้ค่าขาดความมั่นใจ สิ่งที่เคยสนใจก็จะไม่สนใจ จนผลกระทบก็คือการกินการนอนน้ำหนักตัวที่เปลี่ยนไป ซึ่งอาการเหล่านี้เขาอาจจะเป็นทั้งหมดอย่างที่เราพูดมา หรือเขาอาจจะเป็นแค่บางอย่าง แต่ที่แน่ๆเนี่ย เขาจะไม่แสดงออกเวลาที่เขาอยู่ข้างนอก คุณอ้อมรู้ไหมคะว่าคนที่เป็น smiling depression อ่ะเขามีโอกาสที่จะฆ่าตัวตายทำร้ายตัวเองได้สำเร็จมากกว่าคนที่เป็น major depression แล้วก็มีโอกาสที่จะแสดงออกทางร่างกายแบบเจ็บป่วย รวมไปถึงมีโอกาสที่จะเป็น addiction issue ก็ได้